สวัสดีครับอยู่กับจ่อยรถไถซิ่งคือเก่าเนาะ วันนี้มาขุดมันครับ มันหาเดือนกว่าเนาะ เก้าแปดครับ เก้าแปดใบหงิก สายพันธุ์ใหม่เนาะสายพันธุ์สยาโม ครับผู้ใดว่าใบหงิกบ่เป็นหัวเนาะ หงิกทั้งแปลงครับ หงิกแบบไม่ต้นดีครับ หงิกทั้งหมด นี่ครับ นี่คือมันใบหงิกเนาะ หาเดือนครับใบหงิก เดี๋ยวผมเทียบกับฝ่ามือให้เบิ่ง นะครับกำให้เบิ่งก็ได้ครับใบหงิก กำบ่หุ่มนะครับ ปุ๋ยบ่ได้ใส่ครับผมสีแต่ทางใบเนาะ ปีนี้ทุนทรัพย์บ่ค่อยหลายครับ สีแต่ทางใบเนาะ ครับ มันหาเดือนกว่าเนาะครับ เป็นอะไรคาเซาขึ้นบ่พี่น้อง นี่นะครับ ก็ กำงะอยู่ครับก็กำงะอยู่ซ้ำปองเบียร์ซ้ำ กำงะอยู่นะครับ แปดเก้านะครับแต่มันติดติดไวรัสนะครับ ติดยกแปลงครับบ่มีบ่มีเว้นต้นเนาะ เดี๋ยวผมจะเอายอดให้เบิ่งเนาะ นี่แหละครับยอดมันผมเนาะ นี่ครับ เป็นจังซี่หมดแปลงครับ ผมก็ตัดสินใจบ่เอาพันธุ์เนาะ เพราะว่ามันหยิกแล้ว ถ้าเราไปปลูกใหม่มันก็น่าสิ การเจริญเติบโตก็สิบ่ค่อยดีเนาะ มื้อนี้วันอาทิตย์ครับลูกชายหยุดเรียนเนาะ มาซอยขุดเนาะ
บ่หน่อยไขมันมีแต่ยูทูบเบอร์ไปขายเจ้า ยูทูบเบอร์ไป
มันขาดปุ๋ยครับถ้ามีปุ๋ยก็สิว่าโอเคอยู่เด้ครับ นี่ครับ ผมได้สีแต่ทางใบนะครับ แดดแห้งเนาะครับมันย้อนแสงบ่รู้ว่าสิเห็นบ่ นี่ครับ ที่จริงผมก็บ่ทันอยากถอนเนาะ แต่ก็ย้านมันเน่าครับฝนฝนเล็งครับ พอฝนเล็ง อีกอย่างผมก็บ่มีเงินซ่อมรถเกี่ยวนำครับ รถเกี่ยวใกล้ถึงฤดูกาลแล้ว ต้องได้เช็คเนาะ ผมก็ เช็คเองไปครึ่งลำแล้วครับ อันใดเฮ็ดได้ผมก็เฮ็ด อันใดเฮ็ดบ่ได้ก็เข้าศูนย์นะครับ ภายนอกผมก็เช็คไปครึ่งลำครับ ก็ยากๆเนาะอยู่คนเดียวก็บ่ได้รีวิวให้เบิ่งตอนผมเช็คเนาะ พวกบุตรพวกอิหยังต่างๆผมก็ เฮ็ดใหม่นะครับ ก็สิมีอยู่เช็คเกียร์นะครับ เช็คพวกซีลเกียร์พวกซีลล้อนำ ผมก็สิไปให้ศูนย์เพิ่นเฮ็ดให้ พวกตูดซิ่งพวก ฟางลงกลางร่องผมก็เปลี่ยนใหม่หมดครับ เฮ็ดเองนะครับ อันใดเฮ็ดได้ก็พอเฮ็ดเอา พอ ประหยัดงบประมาณไปจักหน่อยเนาะ ภาพย้อนแสงเนาะครับเนาะ แดดแห้ง เอาพอๆกันตอนขึ้นรถอีกเทื่อนึงเนาะครับ อี พี ที่สอง สวัสดีครับ